สวัสดีครับพบกันนะครับกับช่อง ชุงหมังนะครับพบกับผมนะครับชุงหมังช่างมสามนะครับ
Okay.
วันนี้เดี๋ยวเราจะมา คุยเรื่องนะครับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับใครขับรถรุ่นนี้อยู่ นะครับก็ลองมารับชมดูนะครับเผื่อจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะครับก็คือจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับปัญหาตัวนี้นะครับที่พบบ่อยนะครับหลักๆก็จะเจออยู่ประมาณ สองปัญหานะครับแต่จะเอาตัวนี้นะครับจะคุยเรื่องตัวนี้ก่อนที่ที่เจอบ่อยที่สุด นะครับก็คือตัว เกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์นะครับที่มีปัญหานะครับใครใช้อยู่ก็ ลองมารับฟังดูนะครับเผื่อรถตัวเองมีอาการนี้อยู่นะครับ ก็ จะได้ รู้นะครับว่าสาเหตุมันเกิดจากตรงไหนมีอาการ ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะบิดคันเร่งให้มันสุดได้นะครับ ก็คือเราสามารถบิดได้แค่ประมาณ เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราบิดคันเร่งสุดเมื่อไหร่ รถจะมีอาการสะดุด นะครับทันทีนะครับเหมือนเรา ขี่ไปปกตินะครับพอเราจะเร่งแซงนะครับพอเราเติมคันเร่งไปนะครับจนสุดนะครับหรือเกือบสุดเนี่ย รถจะมีอาการวูบหรือสะดุด นะครับตลอดเวลานะครับอาการเหมือนน้ำมันบางนะครับคือน้ำมันไม่พอในรอบสูงนั่นเองนะครับสาเหตุนะครับที่ทำให้มีอาการดังกล่าวก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับอันนี้ผมเปลี่ยน เปลี่ยนมาหลายคัน นะครับนี่ครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ นะครับนี่ มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ที่เรือนลิ้นเร่งนะครับแต่นี้ไม่ใช่ของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้จะเป็นของคลิกนะครับตัว พี ซีเอก ผม ไม่มีนะครับก็มีแต่ของคลิกแต่เอามาให้ดูนะครับของคลิกมันจะเป็น แบบนี้นะครับตัวเล็ก ตรงนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จะอยู่ ด้านข้างตรงนี้ นะครับจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ก็คือ มันต่างกันแค่ขนาดนะครับ นี่แต่มันคือเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนั่นแหละครับ ก็คือสมมติว่านี้เป็นของ พี ซี เอ็กซ์ ละกันนะครับ นะครับเวลาเราบิดคันเร่งนะครับตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับถ้าเราบิดคันเร่งนะครับตัวนี้มันจะคอยรับสัญญาณนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เวลาเราบิดคันเร่งปุ๊บนะครับตัวนี้มันจะส่งสัญญาณไปที่กล่อง นะครับว่าเราเปิดคันเร่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับมันก็จะส่ง น้ำมันนะครับมาจ่ายตามที่เราเปิด นะครับแต่ทีเนี้ยพอเซ็นเซอร์ตัวนี้มันมีปัญหานะครับ ตัวนี้มันมีปัญหาก็คือว่า มันรับสัญญาณได้ไม่เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติว่าเราบิดคันเร่ง นะครับ เนื้อจากศูนย์นะครับเราบิดไปเรื่อยๆนะครับจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันสามารถรับข้อมูลได้ถูกต้อง นะครับมันสามารถส่งน้ำมันฉีดน้ำมันมาผสมกับอากาศเนี่ย ได้ถูกต้องนะครับแต่พอเราบิดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแต่ มันอ่านสัญญาณนะครับได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันจ่ายน้ำมันมาแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลิ้นเร่งนะครับ ตอนนี้นะครับเปิดสุดแล้วนะครับเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอากาศเข้าไปเยอะนะครับทำให้น้ำมันไม่พอในรอบสูงนะครับเกิดอาการวูบสะดุดนั่นเองนะครับ ก็วิธีง่ายๆก็คือเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับอยู่ที่เรือนลิ้นเร่งของ พี ซี เอ็กซ์ นั่นแหละครับ ลองไป ไปก้มดูนะครับตัวนี้มันจะอยู่ด้านข้างนะครับมันจะมีสองตัวนะครับจะมีตัวด้านบนกับตัวด้านข้าง นะครับบางทีนะครับรหัสไม่โชว์นะครับมีอาการแต่เช็คโค้ดบางทีไฟไม่ฟ้องนะครับ ลองดูนะครับใครมีอาการอย่างนี้นะครับที่เป็น พี ซี เอ็กซ์ รุ่นนี้นะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับก็คือถ้าขับไปมีอาการบิดคันเร่งบิดสุดไม่ได้หรือเราขึ้นขาตั้งคู่นะครับแล้วเราลองบิดคันเร่งให้สุดดูนะครับถ้าบิดคันเร่งสุดแล้วมันสะดุด นะครับแล้วพอเรากอคันเร่งผ่อนกลับมาแล้วไม่สะดุด นะครับยังบิดได้ต่อบิดน้อยๆบิดได้นะครับพอบิดสุดสะดุดนะครับก็ ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัวนี้นะครับก็คือว่าที่ผมเจอก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีปัญหาตัวนี้นะครับราคาอยู่ประมาณ พันกว่าบาทนะครับตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าราคาขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว นะครับก็ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆนะครับก็ลองเช็คดูถ้ามีอาการอย่างนี้นะครับก็สามารถสั่งที่ศูนย์ Honda ได้ครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยน นะครับก็ดูนะครับเปลี่ยนมาหลายคันมากเลยครับตัวละพันครับ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านบนนะครับตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ที่เจอบ่อยก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวจับสัญญาณลิ้นเร่งนั่นเองนะครับเวลาเราบิด นะครับมันก็จะรับสัญญาณจากตัวนี้แหละนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด ซับสไครบ์ นะครับให้ชูหมังช่างมสามด้วยนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคขอบคุณมากครับ